โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเฉลย Easter egg ใหม่ที่เอ่อแอดมินเอ่อแอบเพิ่มเข้ามาใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ก็ ยังไม่มีใครรู้นะครับผมนะเออก็ผมได้ถามในส่วนของเอ่อแอดมินคนหนึ่งนะผมที่เป็นแอดมินของแบบ Blox Fruits ที่เขามีนามว่า Lion King นะผมนะเออ นะ ซึ่งคุณ Lion King เนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่าเขาได้ทำการเพิ่ม Easter egg ใหม่นะครับผมก็คือใน dungeon นี้นะ dungeon Titan นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมขออยากเข้าไปก่อนแล้วผมจะบอกให้ฟังนะว่ามันมี Easter egg อะไรเพิ่มเข้ามาแล้วมันได้อะไรบ้างนะครับผมนะก่อนอื่นผมขออนุญาตเอ่อเสก เอ่อในส่วนของ เอ่อ dungeon ขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะแล้วเข้าไปเลยนะครับผม อ่ะแล้วเข้าไปเลย ปึ๊บอ่า แล้วนะครับผมนะ ให้ทุกคนนะผม นะผม เออไม่ต้องไปตีไททันนะทุกคนนะให้ทุกคนไม่ต้องไปตีไททันอ่ะและให้ทุกคนนะผม เอ เอฟ เค ยืนเอ่อ เอ เอฟ เค รอนะเข้ามาแล้วให้ทุกคน เอ เอฟ เค รอ ทุกๆห้านาทีนะครับผมนะทุกๆห้านาทีนะผมที่เราเอ่อที่เราแบบว่าตายนะผมพอเราตายปุ๊บจะมีคำว่า Easter egg ขึ้นบนหัวตรงนี้นะผมนะเออ อ่ะสมมติอ่ะบางคนอาจจะเข้าใจอ่ะสมมติเราแบบว่าเข้ามาเกมเราไม่ต้องตีไททันเรายืน เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ประมาณ เอ่อห้านาทีมั้ง เทตี้หนึ่งก็ได้เดี๋ยวมัน จะพังบ้านเรานะ แต่ว่าทุกๆห้านาทีแล้วกันนะ ว่าทุกๆห้านาที ถ้าเราอยู่ใน map Titan ทุกๆห้านาทีนะผม แล้วถ้าเราตายนะฮะ วันหนึ่ง ถ้าเรา เอ เอฟ เค ใน map Titan แล้วถ้าเราตายนะผมนะ เราก็จะได้ แหวนอานอสนะฮะมาหนึ่ง นี่นะ ทุกครั้งนะผมมันจะมีโอกาสที่มีโอกาสน้อยมากครับที่เราจะเจอ Easter egg ก็คือให้เรา เอ เอฟ เค ในแบบนี้นะครับผมนะห้านาทีแล้วถ้าเราตาย เราก็ได้แหวนแหวนอานอสนะครับผมซึ่ง Easter egg นี้สามารถทำได้เรื่อยๆนะแต่ว่าโอกาสที่จะเจอ Easter egg นี้น้อยมากๆนะผมนะเออโอเค Easter egg นี้ผมได้ถามแอดมินแล้วอันคิงมาแล้วนะก็ หาได้ครับนะโอเคเดี๋ยวกูไม่หาครับบ๊ายบายครับเจอคลิปหน้า